สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธนะคะที่ 213 ที่นี่ผาสิงห์คาเฟ่อุดรนะคะ วันนี้แดด จ้าแต่เช้าเลยบรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ เราก็เริ่มต้นกันที่หน้าบ้านเราเองคือคาเฟ่213ที่นี่ผาสิงห์นะคะ นี่เลยค่ะ ถ้าสนใจบรรยากาศ บ้านพัก ที่บ้านผาสิงห์นะคะ บรรยากาศหน้าหนาวแคมปิ้ง บ้านพักพิงสเตชันบ้านบัดเหลือง เรามีบริเวณที่1นะคะก็คือ จากที่ภาพที่ดิฉัน ได้แผ่นกล้องให้ชมนะคะ ติดถนนทางขึ้น หน้าโรงเรียนบ้านผาสิงห์ทางเข้าหมู่บ้านเลยนะคะ คาเฟ่เราจะตั้งอยู่ริมถนน เลยทางเข้าหมู่บ้านหน้าโรงเรียนบ้านผาสิงห์เลยนะคะ ก็คือสนใจบรรยากาศม่วนจอยในวันเทศกาลเขาดาวต้อนรับปีใหม่ปี 2568 นะคะ ก็คือบรรยากาศแบบนี้ก็มาได้ที่บ้านเราไม่ว่าจะเป็นบ้านบัดเหลือง บ้านบัดเหลืองคือบ้านหลังที่ดิฉันแผ่นกล้องให้ชมนะคะ มีเตียงที่นอน มีแอร์ เครื่องปรับอากาศ เครื่องปรับน้ำอุ่นพร้อมห้องน้ำในบ้านรถบัสเลยนะคะ แล้วก็มีบ้านพักพิง1พักพิง2นะคะ บ้านกล่องสี ดำๆนั้นก็คือบ้านพักพิง1พักพิง2มีห้องน้ำ เครื่องปรับน้ำอุ่นแอร์ทุกสิ่งอย่างตู้เย็นพร้อมนะคะ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกพร้อมลานจอดรถหน้าบ้านเลย ซึ่งสะดวกปลอดภัยห้องพักสะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็กับบรรยากาศร้านกาแฟ พร้อมกับ rooftop คาเฟ่213 ชั้นบนนะคะ ที่ดิฉันแพนกล้องไป บรรยากาศยามค่ำคืนถ้าได้ติดตามกันใน TikTok ในเพจ Facebook ของเรา ที่ 213 ที่นี่ผาสิงห์คาเฟ่อุดรนะคะ ก็จะได้ชม แต่ก่อนอื่นเราก็ให้ชมบรรยากาศคร่าวๆแบบ เบื้องต้นนี้ก่อนนะคะ ถ้าสนใจก็ สอบถามเข้ามา พื้นที่วันเสาร์นี้ เต็มบริเวณคาเฟ่213 ตรงบริเวณดังกล่าวนะคะ จัดเลี้ยงม่วนจอย แต่บริเวณบ้านล็อบริมทานบริเวณที่2ของเรานะคะ ที่เคย มีอุดรแบ็คแพคเกอร์มารีวิวให้เรามารีวิวให้โดยที่เราไม่ทราบนะคะ ก็คือ ยังว่างหนึ่งหลังนะคะ คือบ้านล็อบ1หลังสูงนะคะ แต่คาเฟ่213นี้เต็มแล้วนะคะ บ้านบัดเหลืองพักพิง1พักพิง2แต่ดาดฟ้าคาเฟ่เราถ้าอยากได้บรรยากาศม่วนจอย อยากมานั่งดื่มน้ำนั่งชิลก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ยังว่าง สนใจให้จับจองได้นะคะ ยังไงก็พบกันใน part ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ